สบายดีมื้อนี้เราสิพาไปกินสถานที่ท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งของเมืองกัสโตรมา อยู่ข้างหลังเราเนี่ย อ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยและที่งามแล้วบ่อนเนี้ยเป็นวัดเป็นโบสถ์ของพระเจ้าเป็นวัดพระเจ้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเลยชมบรรยากาศไปนำกัน นี่ก็คือเป็นแบบโบสถ์วิรชนของเขาเจ้าเป็นโบสถ์เขาเจ้า กำลังสิเข้าไปทางไหนนี่มาลุ้นนำกันว่าเขาสิได้เข้าไปบ่นี่ มานำสุดหล่อได้บ่เนี่ยนะ สุดหล่อโนนสะอาดเนี่ย ก่อนสิกลับเราต้องมาสมก่อนเคยมาแต่บ่เคยเข้าไปทางไหนมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เราสิได้เข้าไปทางไหนบ่ เดี๋ยวอันนั้นก็มาอีกทีมงานเฮามาอีกสามคน ไปเฮาสิได้เข้าไปบ่ลองไปเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ บรรยากาศอยู่นอกวัด อันนี้เป็นทางเข้า กำแพงบักใหญ่พุ่นละ ก่อนสิเข้าไปวัดเขาเจ้าก็คือบ้านเฮาเลยเนาะอัน ให้นุ่งแบบเป็นแพรจังซี่แล้วเอาแพรเขียนหัวถ้าเป็นผู้หญิงเฉพาะแต่ผู้หญิงผู้ชายบ่มีหยังผู้ชายนะ ผู้ชายไปปกติผู้หญิงต้องได้นุ่งแบบนี้ เจ้าสิมีแพรให้ก็แพรเขียนหัวครับคือแพรสิ้นนี่แหละ ผู้หญิงเฉพาะผู้หญิงเข้าไปทางไหนเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดงามบ่ คือสิ้นเลยเนาะ โอ้คักเว้ย บ่เคยเข้ามาเทื่อเคยแต่ย่างกายเทื่อนึง ตอนที่ปีเกียม โอ้ ใหญ่วัดใหญ่งามดีเว้ย โอ้นุ่งอันนี้เข้าไปเลยคือคนรัสเซียเลยบัดนี้นะ อืม เขาวัดเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดคือบ้านเฮาเอาแพเคียนหัวแล้วก็นุ่งนุ่งแพคือสิ้นนี่แหละ เอาแพมานุ่ง เป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังผู้ชายนี่เข้าได้ปกติเลยคือบ้านเฮาเลยล่ะ สิพาเข้าไปเบิ่งเลาะเบิ่งสถานที่เนาะ อยู่ในวัดว่าสิเป็นจังไดสิงามส่ำใดไปเบิ่งนำกันวัดรัสเซีย เก่าแก่ได้ประมาณ หลายพันปีแล้วเนาะ งาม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  งามอยู่แล้วโอ้โอ้ตัวกายง่ายงาม ที่เดินวิ่งวิ่ง
หอระฆัง
ได้ขึ้นไปได้ปะ
ศาสนาคริสเตียน
เที่ยววัดรัสเซียมาเนี่ย โอ้งาม เบื้องผู้หญิงของเจ้าก็ต้องได้นุ่งจังซี่เลยเดี๋ยวก็จะได้นุ่งเพลงที่จะไม่ให้เข้ามา นุ่งเพเอาอันเพเคียนหัว เป็นผู้หญิงกัน อันนี้แหละวัดของรัสเซียวัดนะอยู่ในวัด อยู่ในเขาเจ้าท่านเสียดายเข้าไปเมื่อกี้นี่เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายรูปบ่ให้ถ่ายวิดีโอนี่เข้าไปในเขาเจ้าสวดมนต์อยู่ในละ เป็นชุดของ พระจะให้เบิ่งก็บ่ได้เห็นเนาะ อันนี้มันมากอย่างวะนี่แอปเปิลตัว ลักกินแอปเปิลอยู่วัดก็ได้บ่แอปเปิลคือมันงามใช่ปะ อ๋อนี่แอปเปิลหลายเว้ยอันนั้นแอปเปิลน้อย อ๋อบ่นี้งามเว้ย เป็นวนถ่ายรูปที่งามเลยแหละ พระเจ้าจะให้ถ่ายรูปว่าเขาไปไหนนี่ลองไปเบิ่งเนาะ อ๋องามขนาด อ๋อ บรรยากาศโคตรงามเลย งาม เบิ่งวัดเบิ่งอย่างนี้ สิเข้าไปพาสิเข้าพาเข้าไปเบิ่งทางไหนเนาะเขาเจ้าสิให้เข้าไปเบิ่ง เอามาลุ้นนำกันว่ามีอย่างอยู่ไหน ไปสิพาเข้าไปเบิ่งเลย ไปเข้าไปเบิ่งทางไหนว่าว่าเขาเจ้าจะถ่ายรูปบ่เบิ่งก่อนเบิ่งประตูนี่ก่อน เออบ่มีกากาห้ามถ่ายรูป อยู่ทางไหนเป็นรูปพระเจ้ารูปหยังของพระเจ้าไปเข้าไปเบิ่งอีกไปเข้าไปเบิ่งไหนอีกมันจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าของพระเจ้าอันนี้แจ็คบ่เป็นพระพุทธเจ้าอยู่นี่บ่เห็นบ่เขาได้สิมามานั่งเป็นพระพุทธเจ้าอยู่นะสิมาเป็นพระพุทธเจ้าอยู่วัดนี่ติอันนี้เห็นบ่คือได้บ่เนี่ยเข้ามาในนี้ก็สิมีคนอธิบายให้ฟังเนาะ
Ипатьевский, и на оборотной стороне выполняли образы Ипатия и апостола Филиппа. Но здесь небесный покровитель того, кто подарил икону, Алексей митрополит Московский, человек Божий. Третья Федор Станислав. Смелся, милуйся, умиление.
อันนี้มันเครื่องเครื่องเอของพระพุทธเจ้าอันนี้
Тоже Алексей Михайлович подарил.
นะ
У каждого из романов был свой лидер.
เป็นไม้กางเขน
Алексея Михайловича называют Прошедший.
เป็นการูปพระ
Поэтому, наверное, он больше заботой тебе, Богородицы Спасителя.
มีสายคอ เป็นกานี่แหละเป็น เครื่องเอของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย
Так нежно соприкасаются руками. Небесные покровители наши, апостол Ксения Румянка.
อันนี้ก็จะเป็นบาตรของพระเจ้าบาตรน้ำมนต์
Кроме отсутствия камушков, неплохой сохранности и этой иконы.
อัน นั้นเป็นสวด
А на оборотной стороне есть дарственная.
คัมภีร์เพราะ พระพุทธเจ้าจะได้เอาคัมภีร์นี้ไปสวด
А уцелеть удалось по собора передали в действующий храм,
อันนี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าเนาะเนี่ยนี่แหละเป็นชุดจังซี่ละ
а потом у нас описи имущества, повторяю, сохранились, читая описи, музейщики возвращались, забирали, привозили. В иконостасе почти все родное, семнадцатого, шестнадцатого, семнадцатого.
มันก็จะมีใบอนุญาต ถ้าบวชแล้วก็
Рукопись одной из икон подарил остался мужчина. На кипарисе
อันนี้ก็จะเป็นนักบวชรัสเซียนะเบิ่งแต่สุด
семьи храме
คือเลย
двусторонний.
เข้ากันเลยเนาะสี สิเบิ่งพาพาเขาไปเบิ่งหมากแอปเปิลอยู่ไกลๆเอาเบิ่งเด้อเขาสิให้หรือบ่ย่างมาสวยเขาเจ้า หมากแอปเปิลอ้องามบักหลาย เบิ่งไงหมากนะ เอาบ่จากหมากกินหมากแอปเปิลอยู่วัดนี้สิผิดบ่สิอันบาปบ่เนาะลักกินแอปเปิลอยู่วัดนี่ เป็นหลายเลยแล้วอยู่ฝั่งนี้ก็มี แอปเปิลนะ หลายคัก นี่เขาห้ามเหยียบหญ้าไปบ่ได้ ไปสิพาขึ้นไปหอระฆังทางสูงพุ่น เห็นบ่สูงๆพุ่น ถ้าขึ้นไปได้โอ้คือสิได้เห็นวิวบรรยากาศสูงๆงามๆเลย ไปไปลุ้นนำกันว่าเราสิเราสิได้ขึ้นไปบ่ถึง เข้าไปเบิ่งเนาะไปโอ้ย ไปลุ้นนำกัน ถ้าขึ้นไปได้ได้เห็นวิวงามๆแล้ว กาแฟใส่อ้าวร้านกาแฟซ้ำ ทางหลังนี่งามบ่ทางหลัง ทางข้างโอ้สีสีสีข้างนี่มันงามเด้ มีบ่อนที่งามอยู่บ่อนหนึงที่เป็นบ่อนชมวิว นี่ล่ะ พอมันติดกับแม่น้ำแบบโอ้อากาศนี่เย็นดีอากาศดี เป็น มาเที่ยวเบิ่งเด้อใครอยากมาเที่ยวรัสเซียเด้อมาเที่ยวได้ ดูดิ เดี๋ยวเขาเจ้าก็ถ่ายรูปถ่ายหยังงาม หลายก็สิแม่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิเข้าวัดเข้าหยังเพิ่นสิมา เบิ่ง วัดเบิ่งหยังทางหลังเอ้ยเป็นทางหลังกำแพงบักใหญ่พุ่นล่ะกำแพงอยู่นอกนี่ ใหญ่ ได้มีโอกาสก็มาลิ้นได้เด้ออยู่เมืองกัสโตรมา มาได้ผมเอาสาวมาย่างลิ้น งาม มุมหนึ่งของวัดวันนี้บ่เฮ็ดหยังได้พาเบิ่งวัด พาชมบรรยากาศอยู่วัดกับทีมงานเรา อันนั้นบ่ข่าวไว้ก่อนเนาะทั้งเกิบทั้งเสื้อขาวนะ เพิ่นนัดกันมานะเกิบ มานำกันจักคน สองสี่หกเจ็ดคนวะ เกิบขาวเบิดบ่ขาวผู้เดียวตั้งหมู่อีกอันนี้นะ แล้วนั้นเกิบขาวเบิดห้าคนเกิบขาวหกคนผู้ที่หกนี่บ่ขาวบ่คือหมู่ เบิ่งนี่ป้องาม เจ้าสิเอาอาหารมาเกลือนกเกลือ นกเป็ดน้ำเกลือหยังมันก็สิมาหา เสเบิ่งโอ้นี่อยู่ทางไหนบ้านเก่าแก่ปีเกียมเคยเข้ามาแล้วเสียดายบ่มีรูปเนาะรูปเพราะว่าโทรศัพท์มันเพละ อยู่ทางไหนเป็นแบบบ้านเก่าแก่เลยแบบเป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าเลยอะไรเนี่ยอยู่ทางไหนนี่ เป็นเฮือนแต่เก่าแต่กี้เลยเฮือนเก่าโบราณมีน้ำ สร้างมีตำฮุกอีไดอยู่ในนะ มีวิธีการตำฮุกนี่เฮือนโบราณเขาเจ้ายังรักษาไว้ให้คนเบิ่งคนไปเที่ยวเข้าไปได้เที่ยวอยู่ไหนเนาะ ได้เนาะบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งสมบัติเก่า เพราะว่าเขาเจ้าสิปิดแล้วหกโมงละหกโมงแลงเจ็ดโมงแล้วเพราะว่าเขาเจ้าปิด เสียดายไว้มีโอกาสบางเทื่อเขาอาจจะมีโอกาสได้พาเข้าไปเบิ่งข้างในว่าเป็นยังไง เป็นเฮือนของเขาเจ้าเฮือนสมัยตะกี้มันสิเป็นคือบ้านเฮาบ่เป็นยังไงฮะ อยากพาเข้าไปเบิ่งอยู่แต่บ่ ได้พาเข้าไปเบิ่งบ่มีโอกาสเอาไว้โอกาสหน้า พาเข้าไปเบิ่ง มื้อนี้ก็พาเบิ่งนี่แหละบรรยากาศอยู่ในวัดนี่แหละบ่มีหยังหลาย เอาไว้ เฮามาเจอกันใหม่เนาะ มีหยังก็ ช่วยกดติดตามหน่อยเด้อฝากเด้อ มือใหม่มือใหม่หัดครับ